โอ้โห TG13 AWM ครับเมื่อกี้แวบๆฮะ
ประเด็นคืออะไรรู้ไหมฮะข้างบนยังกินอยู่ด้วยครับสำหรับเบโซน
ยังทราบอยู่นะ
เป็นไปได้นะผู้ชมฮะ
TG13 ครับ ขอให้เล่นตัดภาพมาบีวีจะเต็มครับกดใส่ทางฝั่งตัวโอนิกครับแล้วโอนิกไหลตรงนี้ อุ้ยเมืองน้ำอยู่ได้นะคุณเฟรม
ยังอยู่ได้ครับ เบคอนไทม์ลึกเข้ามาที่ตีนเขากระดูกครับ
ครับ ก็ยังมีบายได้บูบัตออกไปรับค่อนข้างไกลครับแต่ว่ากลับไม่ได้น้องรัก
โอ้เป็นบ้านที่ปิด vision ตัวเองพอสมควรนะครับบ้านเบคอนไทม์แล้วขับมาแบบนี้ทีม3ลึกไปหรือเปล่าผมงง
เรียบร้อยเอเบียไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้
อ้าวเหลือเชื่อฮะ
โอ
ลึกไป้หรือเปล่าครับทีม3ไม่เช็คหน่อยเลยครับช็อตนี้ first blood แรกครับผม
เอาวิจต้าตกรถอีกหนึ่งคุณเฟฟยูนายตกรถไป2คนแล้วอะไรครับเนี่ย โอ้แล้วบางเกิดครับซัดพิจต้าออกเกมทันทีตรงนี้ โอ้โหเพื่อนก็ตัดมารับตัดฟ้ามาทางฝั่งอีทูไนครับบางเกิดซัดบ้านเดี๋ยวไลแคนครับไปล็อกซันนี่ได้จากเกเน็ตไลแคนขึ้นมาดันใส่ครับซ้ำซันนี่ออกเกมไปครับ3-3เท่ากัน
ใช่ผมแล้วเข้ามาช้าจังหวะนี้หมูดอยสเปรย์ครับผมแล้วโดนเทรดคืนมาด้านหลังคำดีออกมา
อุ้ยแล้วหมูน้อย ทันไหม
โอ้ยชียังรอดอยู่จังหวะนี้เจ้าการสเปรย์มาติดหนึ่งแล้วลากมาเจ้าการ reload หนึ่งทีละนับโดน
นับ
drop shot ไม่ไหวครับผมโอ้ยตุนายเสียหายแล้วครับหลงมาคนหนึ่งข้างนอกครับ
โอ้กล้วยชีไม่ตามเข้าไปตรงนี้ครับกล้วยชีต้องหนีแล้วฮะดูรถยางแตกแล้วหรือเปล่าเมื่อสักครู่นี้แต่น้ำซ้ำเจ้าการไป เหลือตูโรอินฟินิตี้รอเคคุณเฟรมครับ โอ้โหวิกฤตแล้วทางฝั่งของตัวทั้งบางเกิดอีทูนายแล้วออก16เลยอีทูนายโอ้โหซีซั่นนี้ไม่อะไรแล้วฮะคุณเฟรม
การันตี 100% ครับกับการตกชั้นลงไปครับอีทูนาย2เกมไม่ทันครับ ฟินจะมาชาร์จบ้านนี้ยังไงดีฮะทำดี โอ้แล้วเจ้าเกอร์เปิดหัวเจฟได้ครับผมโอนิกน็อกไปหนึ่งครับ เฟสที่3มีการปะทะกันประปลายไฟใหญ่ไฟเดียวคือบางเกิกตรงนี้ที่เล่นกับอีทูนาย2คนและเป็นคอนเซปต์ DPH จอใส่ G9 ได้เหมือนกัน
ครับผม
แต่ถ้ามาชาร์เปอร์วนมาจะกดใส่โอนิกหรือเปล่าแบบนี้แล้วเป็นเซมเบ้ให้จอใส่เจอหลาดเหมือนกันเฮ้ยโอ้จะมาใช้เขาแต่ตัวค้ำมาน็อกดาวน์ไปแล้วมุมนี้ขึ้นมาได้เจอหลาดโดนเก็บเกมไปก่อนเลยผมได้น็อกก่อนแต่ว่าไม่ได้
โอ้โห กลางทุ่ง
kill และเสียไปด้วยครับผมคอตนี่ได้มาเป็นหนึ่งครับผมครับดี
แล้วเนต
เนตลูกนี้หยอดมาจากหมีภูย้อยเข้ามาเมล่าซ้ำครับดีจากเกมไปแล้วเนตไม่สุดลากตัวบนตัวล่างมองไม่เห็นเลยเชื่อ
ตัวล่างนอน โอ้เจฟบอกแล้วตรงนี้แล้วมุมนี้เจฟนอนมุมใกล้แล้วสเปรย์มาเรียบร้อยครับเจฟไม่มีเวลาปั๊มยาครับ โอ้โหเสียสองจากมุมเปิดตรงนี้แล้วดูอาร์เมอร์ต้องปั๊มยากันแล้วจากเกอร์วิ่งตามออกวงตรงนี้มายังไม่ทันเพื่อน วนมาขอบวงตรงนี้ดูซองตรงนี้โอดิงก็จะเสียสองคุณเฟรม
ใช่ครับผมดันเข้ามาซีสกายโอลี่จุ่มบูโซนหวานเจี๊ยบ
อุ้ยอาร์เมอร์ข้างเปิด ข้างเปิด ข้างเปิดโอ้โห
เอ้าไม่ขึ้นสุดๆไปเลยละน้องช็อตนี้สเปย์มาไม่ขาด
ขาด
เหลือเชื่อเกือบไปครับซีสกายโอลี่และดันออกมาเจอ
เสาขวา เสาเกอร์
เจ้าเกอร์คนสุดท้ายของชาเปอร์ถืออะไร ถือเลือดปั๊มขึ้นมาเอาแล้ว timing เอาเหลือเชื่อ
เอาไฟ เราย้อยๆป่ามาตอนนี้ไฟล้นไปนิดหนึ่ง
โอ้ถ้ายิงอะตายไปแล้วแล้วเอาสลับปืนอีก
เอ้า timing อะไรครับเนี่ย
ทำไมไม่เข้าไปยิงเอาช็อตนี้เหลือเชื่อ
สักอย่างเซเบ้ตีสกาย
เอาจนได้นะผู้ชมมาชาร์เปอร์
โอ้โห ใจจะขาด
โอ้สลับไปสลับมานะ
ท่าเยอะเหลือเกินท่านผู้ชมฮะแล้วบทจบไปตอนนี้ โอ้โหเดี๋ยวยึกเดี๋ยวยักเดี๋ยวยึกเดี๋ยวยักมารักกันคุณเฟรม
แม่เชิงหนาซ่าสุดๆแล้วเซมเบ้ทับเจ้าเกิดจากเกมไปอินฟินิตี้ปิดอีกหนึ่งฮะเฮลอีสปอร์ต
แล้วนี่ เมื่อกี้ที่เราเสียไปสามคุณเฟรม
โอ้โห
โอ้โหอินฟินรับเจ็บรับจบแล้วดูชาร์เปอร์จบ15มี1 kill
14 15 15 16 2เกมแล้วนะสำหรับชาร์เปอร์อีทูนายเกมแรกก็เหมือนกัน
โอ้โห
16 15แม่
เฮ้ย
ตัดภาพมา FaZe clan ไม่มีอะไรแล้วแฟดเข้ามาทิมบ้านเก่าของเบคอนไทม์เซตบริชันบุรีรัมย์อ้อมขวาล่างมาแล้วกันมาเจอแฟดพี่ดิวท่านผู้ชมครับ
หัวทิม แฟดต้องเข้าบ้านเพื่อจะรับบุรีรัมย์แล้วดูครับซุปนั่งอยู่นอกบ้านซุปหลังเข้าซุปหลังเปิด ออนไลน์คือสโคปมาเจอซุปเน้นๆซุปเน้นๆโอ้โหซุปไม่ระวังหลังครับมองไปไม่มองข้างทาง
ออนไลน์ได้ทุกเจ็ดเหมือนกันแล้วสเปย์มาจีนายโดนแค่เม็ดเดียวเอานะครับลงแฟดต้องยื้อให้ได้แฟดต้องยื้อได้เพื่อแต้มสำคัญและเฮลโดนปิดไปครับผมชมแบบที่
เฮ้ย แม่ อาราชิตบ้าน
4 จีนายโดนน็อกจากมีล่าครับผมไหลหนีแฟดเจออินฟิน
โอ้แล้วเนี่ยจะเก่งโซ่แล้วโดโห 2K โดนคอนสแตนตรงนี้ หลังบ้านเก่งโซ่ต้องรอจังหวะลูฮาเดสตรงนี้มาโดนซ้ำจากฮาเดสก็ออฟสแตนออกไปหนึ่ง แล้วเป็นอุ้ยเอาละครับ
โอ้ย เดินไปโดนระเบิด
โอ้โห 1-3ครับบูบัสเก่งโซ่ต้องเอาละฮะแล้วดู
ต้องช่วยเพื่อน
ไม่ทันครับ
แล้วโดนซ้ำมาจากใคร
ใครเอ่ยเจมา
ไม่รู้ kill feed delay แล้วเป็นออนไลน์ 24 ซ้ำให้
ออนไลน์ดูดิโอ้โหแล้ว
แฟดได้3 kill ก็จริงแต่ตอนนี้ไม่มี position เล่นในวงส่งเพื่อนไปก่อนครับผมและบุรีรัมย์ตามไปคนหนึ่งที่ติดไว้โอ้โหบ้านนี้นัวจัดและจีแซดโดนเปิดน็อกจากคอนเซ็ปต์ไปอีกด้านหนึ่งครับผมคอนเซ็ปต์ซ้ำจีแซดเดเชียนแล้ว
ต้องเข้า
TonyK ระเบิดเก็บมาลอนน็อกดาวน์ได้แล้วเบคอนไทม์จบอันดับที่3ไม่มี kill ครับ <laughs>
โอ้ตัดภาพมาทางฝั่งตัว
ที่พี่ดิวจะถ่ายไว้นี่
ใช่ครับโทษทีทางนี้นะ
โอ้โห เหลือเชื่อ
เดี๋ยวเทเกิน ดูจังหวะนี้ครับโอ้ขอบวงด้านล่างคุณเวมครับอินฟินิตี้ครับลืมด้านแล้วดูบูบัสครับระเบิดทางฝั่ง อ้าวแล้วคิวฟีดหายเหลือเชื่อครับก็คือสับภาพมาคิวฟีดผมไปไหน บูบัสล่ะเอ้าอะไรครับเนี่ย
สเปนคุณหกมาแล้วชนายปาดมาเมื่อสักครู่นี้เอเซเซียน็อกไปหนึ่งครับผม
แล้ว
แม
โอ้ยช็อกไม่หาคิวฟีดหายแล้วตายครับนี่ครับไปน็อกตะวันเย่ไม่ได้แล้วทางฝั่งหมูน้อยครับไปน็อกชาเวฟกับแวมไพร์เหมือนกัน
่ ใช่ฮะ จุ่มบูโซนอยู่แล้วน้องบีมซับตัวเย่จากเกมไปเอ็กเซลซีเออร์อยู่ในบูโซนเจ็บบ้านแล้วเซมเบ้โดนเปิดหัวครั้งที่2จากคอนเซปต์นะครับ
แล้ว มาอีกแล้ว โอ้โหจังหวะคือรถออกลอยนายน้อยหลอกรถตรงนี้ยังได้อยู่แล้วคอนเซ็ปต์ครับซัมเซมเบ้ออกเกมไปตรงนี้โอนี่จบอันดับ12มี4 kill เหรอฮะ
ใช่อามาตายฮะได้มาอีกหนึ่งคนละคิวฝีท้ายครับผมเป็นราชนายนั่นเองฮะน็อกดาวน์ลงไปบอแมนได้อามาตายคืนมาแล้วจอดรถฟาร์มก่อนอาคิวโดนสเปย์มาเล่นยังไงจูกซ้ายจูกขวามาเคลี่โดนตัดน็อกจากลัสนายไอ้นายน้อยกว่าไปอามาตายได้คิวมาเป็นลัสนายครับ
โอ้ จอดชุบเพื่อนชัน ชุบ โอ้โหละเปโซนครับไปเก็บอ้ำใส่ออกเกมไปทางฝั่งบัวลอยตรงนี้ครับไปเก็บนายน้อยไปแล้ววงในบ้านของ
บ้าน วง
FaZe clan เหลือจะเชื่อสีม่วงทีมใครขนาดสีม่วง สีม่วงเข้มใครคุณเฟรม
ไม่รู้ระเบิดจะย้อยของเฟแกนฟอโล่สเปนแม่รอดหนึ่งโดนรับด่านหน้ายังไงสโตนกลับรถลงทัน
ดูสีมาแล้วจะโต บางเกอร์ เป็นบางเกอร์ โอ้โหแล้วนี้
แต่ไม่ทันนะผมนีมจัดให้หลังจากลงจากรถครับ
แม่เดินคอนข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งทางฝั่งตัวแวมไพร์สโตนครับขับไปเล่นในวงได้จนได้แล้วดู ไม่มีที่เล่นต่อน้ำแล้วซ้ำเลยสตีลคิว
เฮ้ย โอ้ TonyK ไม่ตะกี้ TonyK ยิงเป็นจังหวะสามชาติเหลือเชื่อครับ
แม่
ระเบิดลูกนี้หยอดๆของบูบัสไอ้
ฮึม เอ้าไฟ
หรือ
อะไรครับเนี่ย
ไม่โดนยังดี
เว้ย
เอเวตีจบอันดับที่10 ไม่มีคิวครับเกมนี้
เอาลงสายเปิดน็อกไม่ได้บูบัสเรียบร้อยออนไลน์ครับแดดโอ้โหจังหวะแกวิ่งข้ามต้นไม้คุณเวมานึกว่าการลอกเมื่อกี้ฮะ
ใช่ครับผมแล้วตรงนี้เอาอะไรที่4นอนอยู่ขึ้นมากดฟรีโดนไปครึ่งหลอดลากต่อไม่ทันนูซี่ควักเนต
แล้วหลัง ของเน็ตมา
แกสัง 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วจุดนี้อย่างแม่นนะผู้ชมมัน
แล้ว 3 4 5 6 7 เฮ้ยเชื่อถามจริง เฮ้ยอะไรอ่ะคือต้นไม้ก็มีสเปรย์มาตรงนี้ดูสิต้องไปหนึ่งดูสิครับเบาให้เพื่อนเล่นบ้างดูสิ
หนูซีปาดมาเดินสุด
คือสโคปแล้วหลังรถดูสิ DP
ดีพีมาแล้วดีพีมาแล้วนะแล้วไปเฮ้ยเห็นตัวไกลอีก
สับสโคปเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เอา
โอ้ หนูซี่รู้หมดเลยจังหวะนี้สเปรย์ของนีเจล่าไม่ไหว
ทิมเลยละกันตัดมาแล้ว เฮ้ยแล้วเมล่าแฟดสวยแฟดเอาแฟดจอด
สเปรย์ล่ามาหนูซี่ถามจริงหนูซี่เลยนะผู้ชมครับ
โรยังไงครับเนี่ยดูสิ เฮ้ยผมจะ โอ้
โอ
โห
้
ใครเล่นก็เล่นเลยเกมนี้ผมไม่เล่นแล้ว
หนูซี่ยิงเสร็จเข้าไม่ได้บอกว่าเอาคิวอย่างเดียวแล้วเดินหนีซ้ายเอ้ยแล้วซ้ายกลับไปเอารถเหรอทันไหมอู้แล้วเจ็บนะไม่ทันหายใจเดินเข้าวงมาหาคิวยังน้องอยู่หนึ่งจัดดูอินระเบิดมาลูกนี้ไม่ได้ครับผม
ใช่ครับ เอ้า
นายน้อยแล้วเป็นคอตัดนีมน็อกดาวน์ลงไปครับ ยิงฟีไฟโดนระเบิดไปก่อนนะตรงนี้แล้วเป็นเขาได้คิวมาเป็นนีมครับ7ทีม19ชีวิตไอ้มาไฟตัดเดวันคอได้ พามาเอสไวเอ็กเดินเข้ามาปิดอินฟินเมล่าครับผมอินฟินิตี้ยังอยู่อีกคนหนึ่งนะแล้ว 9 kill ไปแล้วครับเมล่าโดนเก็บโดยมาตินครับสุดท้ายเฟส
โอ้โห ครับผม ยังเหนียว ยัง
TonyK เก็บไปแล้ว5ครับ
ห้า โอ้โห5จะเป็นเด็ดแล้วดูครับแวมไพร์จบอันดับที่7มี2คิวครับแม่เล็งอยู่นานเลขไหนเอ่ย โอ้โหแล้วบ้านของบางเกิดก็ยังโอ้สโมกเต็มไปหมดคุณเฟรม โอ้เกมนี้มีอะไรให้พูดถึงเยอะอีกแล้วคุณเฟรมคุณผู้ชมฮะ
โอ้โมโลทอฟเผาตัวเองก็มาเมื่อสักครู่นี้แฟด
ยังดีไม่นอกนะแต่จังหวะแกโอ้โห
บูบัต
rotate ผ่านต้นไม้คุณเฟรมมันโดนจั่วมาจากทางตัวออนไลน์แล้วออนไลน์ก็ ต้องบอกว่าไปเจอความเข้มของนูซี่นะ
เขารู้อยู่แล้วได้ยินเสียงหรือเปล่าไม่ชัวร์นะครับเพราะเราไม่ได้ยิน
ผมช็อกจริงครับ โอ้โหแล้วเบียร์11ครับได้นูซี่ครับโอ้โหตายยากตายเย็น จบอันดับ6มี9 kill แบบเล่นอย่างนี้
ใช่ผม
บีวีเปิดทางฝั่งบีก็โหบางเกิกน้ำขออภัย หัวได้ไม่เด่นครับแต่ถ้าชุบได้คุณผู้ชมฮะ คุณก็อย่าเขียนยาวคุณเฟรม คอนเซ็ปต์โอ้โห AWM ครับกระบอกนี้ของ MSC หรือเปล่าเดี๋ยวคุณเฟรม MSC กระบอกเนี้ย
ไม่ได้เดี๋ยวเดียวปะ
ไม่อันนี้เอามาใช้ วรัตเอามาใช้
อ๋อไม่ใช่หรอกผมว่า นะ
เนี่ยจริง
เอาละครับเฟสแคน4คนอยู่ในวงแล้วนี่นายน้อยขึ้นมาสแนปหัวมาตินนะ
นะฮะ อ้าวแล้วนี่ไงครับนายน้อย AUG ผู้โรเทตกลับทันทีตรงนี้ฮะแต่มอมแมนครับไปเปิดน้ำอีกรอบแล้วน้ำ double knock มาแล้วดูกดลงไหมแล้วคอนเซ็ปต์โอ้โหแบริวเต็มข้อ โอ้ยน้อยน้อยนอนตรงนี้แล้วดันเข้ามาในไฟมอมแมนนะเกมต้องมีบอกเกมไป กระดาษต่อจังหวะโดนครับให้มาตินขาดกลับมาต้องให้กระดาษครับตรงนี้อยู่แล้วมอมแมนครับไปซัดน้ำบอกเกมโอ้โหบางเกิดน้องน้ำนี้ซุนจัดจัดคุณเฟรม
ใช่ครับผมตัดภาพมามุมนี้จะด้วยไหลแล้วไหลไม่รอดนายน้อยขึ้นเฮ้ย
ไหลมาแล้วโอ้โหน้อยน้อยเอาจัด
เลือดเหลือแค่20สเปรย์ใส่ก๊อตด่านหน้าหงายเลยครับแล้วเบวี่โดนเก็บจากเกมไปก่อนครับ
โอ้เดี๋ยวก็ต้องปั๊มไปแล้วก็ดาดเองก็ต้องคานตามวงดูทรงตรงนี้คอนดัดไม่น่ารอดแล้วคอนเซ็ปต์คุณโดนครับเข้าวงดีกว่าแล้วกอไผ่ครับจวบบูน้อยออกเกมไปจบอันดับที่5มี5คิวแล้วเนตตามาตรงนี้แล้วมุมไกลสเปรย์เข้ามาเอฟเฟกต้องหลบก่อนผู้ชมครับแม่เบียดเบียดคมเหลือเกิน
เอาแล้ว พี่ดิว
เฟสแค่มาดิ
ศึกชิงตั๋ว4มาแล้วครับ Faze clan ต้องเฮ้ย
รถไฟระเบิดแน่เกือบเหมือนกัน
และเหลี่ยมนี้มองแมนได้มากอไผ่ออกลึกไปหน่อยครับผม
เฮ้ยแล้ว TonyK เนตน็อก
โอ้โหแม่น
โอ้โหคอนเซปต์ลงไปแดงครับเอเไม่ต้องใช้
เฮ้ยซีซั่นนี้ TonyK เกินไปนะเนตครับ
โอ้ โหเขามีแต่รักติดไซเรนที่ระเบิดติด GPS คุณเฟรม
ใช่ครับผมนายน้อยต้องไปไอ้น้อยลุกมาแล้วสเปย์
แล้ว
TonyK โอ้โหดำไปแล้วครับเลือดไม่เห็นหลอดเลยแล้วก็ไปโดนเก็บเกมโดยนายน้อยครับผม
ขาดหนึ่งโอ้โห น้อยแต่น้อยออกขวาเดินนะเดินมาทางขวามีมาลุนไฟแล้วดูครับตาลุนมัน
แต่ช็อตนี้เสียเปรียบแน่นอนมาลุนไฟ
หัวช็อต หลังรถหลังรถ
เอ็มไฟเสียเปรียบเอ็มขอไปนายน้อยเสียเปรียบครับผมไม่ใช่เอ็มไฟเสียเปรียบ
แม่คุณนะคุณหมิ่นเงิน
พูดผิด
ผู้กลายเป็นเท่าไหร่คุณเฟรมอ้าว3-4
ต้องได้นะเฟสแคนเพื่อแต้มไก่
โถนี่เคน เนตลูกเมื่อกี้นะ เกือบแดนอ่ะ
เกือบเต้นนะ
ครับผมมอเตอร์ฟลอร์ทีนึง
วงเข้าเฟสแคนพี่ดิว
อ้าวแล้ววงดูดคอนเซปต์น็อกอีกหนึ่ง
วงหา Faze clan นะวงที่8อะ
บังคับเดินแล้วมีสเปดโดนคอร์เข้ามาจาก S Y X ครับกดไม่ลง
โอ้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ
ครับผม
Faze clan
แต่ 4-3นะคุณเฟรม
จะ ใช่
แต่มุมคอร์สจะเรียกว่ามุมคอร์สด้านขวาของรถไฟ
ใช่มันได้เปรียบกว่าเยอะนะ Faze clan ขอแค่ชุดเดียวเที่ยวสวรรค์พอครับ
ใช่ครับ แต่ทางฝั่งคอนเซปต์เนี่ยก็มี ABM เหมือนกันนะ หนึ่งนัดก็เที่ยวเหมือนกัน ต้องดูครับว่าใครเที่ยวก่อนเอางี้ดีกว่า
แต่ดูเหมือนว่า TonyK รู้ตำแหน่งของเอ็ดไวเฮ้ยเราเห็น
แป๊บๆเมื่อกี้ก็ผ่านหน้าต่างนึกว่าผีแต่ไม่ใช่ครับตรงนี้คน
เอานะฮะ
เบียร์11จะสแตปขวา โอ้โหแล้วต้องอีก7 วิวงบีบครับต้องมีคนเล่นคุณผู้ชม
ใช่แล้วเปมาตรงนี้เคเจพีไฟรอแล้ว
นี่ไงครับ
ได้จนได้ครับตรงนี้เค
1 น็อก
3-3แล้วซ้ำไปเกมไปก่อน
เพื่อนวิ่งขวาเพื่อนวิ่งขวาคุณเฟรม3คนชิดบ้านขวาตรงนี้มา
ชิดต้นไม้ชิดกำแพงบีสิบเอ็ดปาดบีสิบเอ็ดดึงจังหวะบีสิบเอ็ดปาดตัวใกล้แล้วเจ็บเอาแล้วครับบีสิบเอ็ดน็อกดาวน์เหลือเชื่อเอาฮะเอ็มไฟหลังคา
เราขึ้นหลังคาบ้านมาตินล็อกหลังคาบ้านอยู่มาตินล็อกหลังคาบ้านอยู่แล้ว
ต้องชิดบ้าน ต้องชิดบ้าน ต้องชิดบ้านตัวนี้เคปาดหนึ่งตัวนี้เคเหลือเชื่อเอาแล้วลงตัวนี้เคกำลังออนไฟกำมัดได้มาเก็บ1
ผ่านก็โอ้นี่ 1-2
2 1 2 1
ดูคอนเซ็ปต์ชิดหลังบ้าน
แล้วเห็นขา
หลังคาโบ
TonyK ต้องการไก่
1-2ครับชุบ แล้วเน็ตคือเหมือนกับเน็ตคุณเฟรมสโมกป่าสโมกคู
สโมก หลอก แม่รู้
อีนิ่งอยู่ครับผมตรงนี้แล้วดูครับป่าควันใส่เลยละกันแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย
เฟสแค
เวทแคน
น
โอ้โห
ตกใจขึ้นยังไม่ผิดจะช็อกเลยนะ โอ้โห TonyK คุณเฟรมครับ
เหลือเชื่อนะช็อตนี้
เหลือเชื่อกว่ามีช็อตหนึ่งเหลือเชื่อกว่า